สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ วันนี้ก็แสดงความยินดีก่อนนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะฮะที่นำวิธีรักษาของผมไปปฏิบัติตนนะครับจนกระทั่งอาการดีขึ้น ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับและท่านผู้ชมนะครับที่สามารถทำจนสำเร็จได้ยินเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนนะครับก็มีอาการที่หายเลยนะครับไม่ไม่ไม่ปวดไม่เจ็บไม่ทรมานและอาจจะมีชานิดๆที่ปลายเท้าก็อย่าไปกังวลนะครับว่าเอ๊ะทำไมไม่หายชาสักทีเพราะอาการชาคืออาการสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับแสดงความดีใจด้วยนะครับทั้งสองกลุ่มเลยนะครับอีกกลุ่มหนึ่งครับกลุ่มที่กำลังรักษาอยู่กลุ่มที่สาม <laughs> ตรงนี้ก็อดทนนะครับมันจะลำบากมันจะทรมานหน่อยนะครับเราก็ต้องอดทนสู้กับมันเพราะว่าท่าที่ผมสอนท่านผู้ชมนี้เนี่ย มันจะเจ็บมากในช่วงแรกนะครับในช่วง เดือนแรกสองเดือนแรกเนี่ยโอ้โหจะเจ็บมากเลย เฮ้ยจะทำยังไงดีเนาะก็ทำไปเลยครับทั้งๆที่เจ็บนั่นแหละครับฝึกไปครับ ถ้ามันขาดกำลังใจนะครับมันรู้สึกท้อแท้อ่านคอมเมนต์ นะครับให้ท่านผู้ชมอ่านคอมเมนต์เยอะๆนะครับจะมีคอมเมนต์จากท่านผู้ชมที่ทำแล้วดีขึ้น จากท่านผู้ชมที่ทำแล้วหายเยอะนะครับลองอ่านดูนะครับท่านผู้ชมจะได้มีกำลังใจจะได้ไม่ท้อจะได้หายเหมือนเขานะครับขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาลงคอมเมนต์ให้เนาะคนที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายขอบคุณมากๆเลยนะครับคอมเมนต์ของท่านคือพลังนะครับพออ่านแล้วมันมีพลังครับมันอยากจะหายเหมือนกับท่านผู้ชมนั่นแหละครับนะครับอ่า ก็หมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับอาการอย่างที่ผมบอกนะครับทรมานมากนะครับปวดสะโพกร้าวลงขาชาฝ่าเท้านะครับ โอ้โห บางทีก็แสบร้อนที่ฝ่าเท้านะครับแสบร้อนที่หน้าแข้งแต่จะมีอาการปวดที่สะโพกเป็นหลักนะครับ บางคนก็ปวดที่หลังเลยนะครับ ทรมานมากนะครับแล้วถ้าเกิดใครไม่รู้ ต้นตอสาเหตุของมันนะครับมันจะทวีทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนเรานั้นนะ ไปสู่ปลายทางครับก็คือนอนติดเตียงครับถ้านอนติดเตียงเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โห นั่นละหนักแล้วครับ หลายๆคนจะต้องไปจบที่การผ่าตัดซึ่งก็ไม่รู้จะหายหรือเปล่านะครับแล้วเราก็ไม่อยากไปถึงจุดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ที่ผมจะมาสอนท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมจะต้องไม่ไปถึงตรงนั้นครับไม่ต้องไปผ่าตัดนะไม่ต้องรักษาเสียค่าใช้จ่ายมากมายเสียการเดินทางมากมายท่านผู้ชมทำอยู่บ้านได้เลยนะครับทำทุกวันนะครับมีเอ่อ เขาเรียกว่ามีอะไรวะมีวินัยในการทำนะครับทำทุกวันนะครับแล้วท่านผู้ชมก็จะดีขึ้นดีขึ้นสุดท้ายก็จะหายถ้าทำสำเร็จนะครับอ่ะ เมื่อมันปวดมากขึ้นนะครับแล้วเราไม่รู้สาเหตุของมันนะครับมันจะทวีความรุนแรงมากขึ้นอาจจะแรกๆอาจจะเฮ้ยมีอาการปวดเอวเหมือนนอนผิดเหลี่ยมหรืออาจจะไปยกอะไรผิดท่าใช่ไหมแต่มันไม่หายครับมันก็จะเป็นอย่างนั้นเรื่อยๆเป็นอย่างนั้นเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งผู้ชมนั้นเพิ่มความรุนแรงขึ้นไปครับ ความรุนแรงก็จะมากขึ้นปวดมากขึ้นทรมานมากขึ้นกินยาเท่าไหร่ก็ไม่หายกินยาเท่าไหร่ก็แค่บรรเทาแล้วก็ไม่หายนะครับก็เป็นอีกเวลาเดินก็เดินไปได้นิดเดียวนะครับเดินไปประมาณสัก สิบเก้าอ่ะนั่งแล้วครับไม่ไหวแล้วเดินไปสิบเก้านี่ตัวโยกตัวเอียงแล้วนะไม่ไหวนั่ง นานเข้านานเข้านั่งเอานั่งปวดอีกนั่งก็ไม่หายเว้ยนั่งก็ปวดนอนซะเลย นอนดีหน่อยเอ้ยนอนเออรู้สึกดีไว้นอนเอ๊ะแต่นอนไปนอนมาปวดอีกแล้วอ้าวคราวนี้นอนก็ปวดนั่งก็ปวดยืนก็ปวดปวดทุกอิริยาบถเลยนะครับเวลานอนเนี่ยโอ้โหต้องหาเหลี่ยมนอนนะครับ บางทีนอนไม่หลับอะนะบางคนหลับไปตื่นขึ้นมาเพราะความเจ็บปวดก็มีนะครับโอ้โหโคตรทรมานนะครับ มันจะเป็นอุปสรรคต่อการทำงานจะเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตแล้วคราวนี้เพราะเราไม่รู้สาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ คราวนี้ผมก็จะมาพูดถึงสาเหตุที่มันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับ มันเกิดจากหมอนรองกระดูกไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทนะครับหลายๆคนไม่รู้เนาะ คือกระดูกเรามีหลายข้อนะครับแล้วมันจะมีหมอนรองกระดูกรองไว้หมอนรองกระดูกตัวนี้เป็นวุ้นนะครับเนี่ยมันรองกระดูกไม่ให้ชนกันมีประโยชน์มากเลยนะมหาศาลอย่าไปเอาออกอย่าทำลายมันทิ้งนะครับมันมีประโยชน์คราวนี้มันมันจะไหลออกมาครับมันไหลสองแบบนะครับไหลแบบปิ้นกับไหลแบบทั้งทั้งหมดเลยอะฮะไหลแบบปิ้นรักษาง่ายครับทำท่าผมประมาณเดือนสองเดือนหายเลยไหลแบบปิ้นนะแต่ถ้าไหลออกไปทั้งยวงแบบนี้นะครับรักษายากละต้องทำท่าผมอย่างน้อยประมาณสัก สามสี่ เดือนนะถึงจะเห็นผลนะครับพอมันไหลออกไปทั้งยวงแบบนี้เนี่ย มันไหลออกไปมันไปทับเส้นเลือดเส้นประสาท นะครับแล้วมันก็กลับไม่ได้เพราะกระดูกมันชิดติดกันนะมันกลับไม่ได้เนาะมันก็เลยไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทนี่คือต้นเหตุนะครับพอมันไปทับเส้นเลือดประสาทเกิดอะไรขึ้นเอาทีละเส้นเนาะ ทับเส้นเลือดก่อนส่วนมากมันทับคู่กันนะพอมันทับเส้นเลือดเลือดจะไม่ไปเลี้ยงขาครับจะมีอาการชาขาชาฝ่าเท้าชาหน้าแข้งนะครับเพราะเลือดมันไปเลี้ยงน้อยท่านผู้ชมลองเอามือจับข้อมือแน่นๆไว้ดิแน่นๆเลย นะสักประมาณนาทีหนึ่งท่านผู้ชมจะรู้สึกได้เลยครับว่าเอ้ยเอาแล้วมือเริ่มชาแล้วเริ่มร้อนเผาแล้วนั่นแหละครับอาการเดียวกันเพราะโดนทับเส้นเลือดนะครับ น้อยปล่อยให้นานเข้านานเข้าจะเกิดอะไรขึ้น เลือดไม่ไปเลี้ยงขามากขึ้นขาจะเล็กลงเล็กลงแล้วก็ลีบลงครับจะพิการนะครับโคตรทรมานนะครับคราวนี้มันไม่ได้ทับเส้นเลือดอย่างเดียวครับมันทับเส้นประสาทด้วยเพราะมันอยู่คู่กัน พอมันทับเส้นประสาทเกิดอะไรขึ้นนะปวดสิครับโคตรปวดโคตรทรมานนะปวดแบบบอกใครไม่ได้ใครไม่เป็นไม่รู้ครับโอ้โหมันจะปวดแบบ ปวดแสนสาหัสนะผู้ชมคือปวดปวดมากๆ มันจะปวดมากๆเลยทีเดียวนะครับโอ้โหผมจะยกตัวอย่างเช่นเหมือนกระดูกหักอ่ะ หลายคนอาจจะไม่เคยกระดูกหักเอาเปรียบเทียบความปวดไม่ได้อีกเปรียบเทียบนี่เลยเหมือนปวดฟันต้องเคยปวดฟันกันแล้วนะนั่นแหละครับเหมือนเหมือนคล้ายๆปวดฟันนะครับแต่คราวเนี้ย มันมีความปวดที่ใหญ่กว่าฟันมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอันนี้มันไปปวดที่เบ้าก้นครับปวดที่เอวปวดที่เบ้าก้นปวดที่ขาครับแต่มันความปวดที่ใหญ่กว่าคือมันทรมานมากกว่านั่นเองนะครับ อ่ะท่านผู้ชมก็รู้แล้วว่าอ๋อหมอนรองกระดูกไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาท จึงมีอาการเจ็บปวดเช่นนี้นี่แหละครับคือต้นเหตุของมันถ้าท่านผู้ชมเข้าใจตรงต้นเหตุแล้วเนี่ยจะรักษาง่ายละจะระวังตัวง่ายขึ้นละเห็นไหมแล้วทำไมมันถึงไหลออกไปได้อ่ะ อ่านี่สำคัญแล้วฟังนะครับที่มันไหลไปได้เพราะว่าเรายืนนานครับนั่งนานยกของหนักบ่อยนะครับยืนนานคืออะไร ทำกิจวัตรประจำวันอะไรก็ตามที่ทำงานนะครับยืนนานเช่น ยืนขายของนะยืนสอนหนังสือ นะครับยืนคัดแยกอะไหล่ในโรงงานยืนเป็นรปภ ยืนสระผมตัดผม ยืนขายของตามตลาดนัด นี่แหละครับยืนวันหนึ่งนะประมาณสามชั่วโมงยืนติดต่อกันเลยนะสามชั่วโมงบางคนไปถึง ห้าหก ชั่วโมงนะ ยืนนานเกินครับและสะสมหลายปีครับประมาณสักห้าปีขึ้นไปจะมีอาการหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นเพราะท่านผู้ชมยืนนานนะครับ อย่างที่สองคือนั่งนั่งนานครับอาชีพที่นั่งนานครับเช่นขับแท็กซี่ขับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมนั่งทำงานในออฟฟิศ เนี่ยครับพรุ่งนี้จะนั่งนานพอนั่งนานเสร็จปุ๊บเนี่ยโอ้โหวันหนึ่งมันเลยสามชั่วโมงอีกอะใช้ชีวิตอยู่บนเบาะอยู่บนเก้าอี้นั่นนะครับเลยสามชั่วโมง ทุกวันแล้วหลังค่อมๆหน่อยนะคราวนี้สะสมครับประมาณห้าปีไปถึงเจ็ดปีเนี่ยท่านผู้ชมจะเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นแล้วมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ซะด้วยเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่เราจะต้องหาเลี้ยงชีพใช่ไหม เราก็ต้องหลบหลีกเลี่ยงยากนะครับเพราะฉะนั้นเวลาท่านผู้ชมนั่งเนี่ยต้องนั่งหลังตรงๆอย่านั่งหลังค่อมนะครับรถมอเตอร์ไซค์รถแท็กซี่นั่งเก้าอี้นั่งเบาะอะไรก็ตามนะครับอย่านั่งหลังค่อมนะครับ นั่งให้หลังตรงๆไว้ถ้ารู้สึกแย่รู้สึกเมื่อยลุกครับ ลุกจอดรถแล้วลุกลงมาทำท่าผมนะครับแล้วค่อยกลับไปนั่งอย่างนี้มันช่วยได้นะครับ <coughs> อ้าวอีกอันนึงก็คือยกของหนักบ่อยๆ ของหนักที่ว่าเนี่ยหนักแค่ ห้าขีดพอแล้วนะไม่ถึงโลหรอกห้าขีดนะยกบ่อยๆยกบ่อยๆยกบ่อยๆนะครับสะสมทุกวันนะครับหมอนรองกระดูกหลังมาแน่นอนนะครับปวดสะโพกร้าวลงขามาแน่นอนสำหรับคนที่ยกของหนักบ่อยๆนะครับอ้าวแล้วต่อไปคืออะไรก็คือการกระแทกครับอาจจะตกจากที่สูง นะเกิดจากการกระแทกแนวตั้งแนวดิ่งแล้วแต่นะครับไปอย่างเดียวเนี่ยเป็นได้เลยนะครับเกิดจากการบิดสะโพกอย่างรุนแรงอาจจะเล่นกีฬาอะไรก็ไม่รู้ นะครับเป็นบิดสะโพกอย่างรุนแรงนะครับเป็นได้เลยหรืออาจจะเหลียวหลังอย่างรุนแรงนะเล่นฟุตบอลอยู่เขาเลี้ยงตัดไปแล้ววิ่งเลี้ยวกลับไปรับเงี้ยเลี้ยวกลับจะวิ่งตามเขาดังแก๊บ นี่ก็เป็นได้เลยนะครับ เอาโชคร้ายที่สุดก็คือไอจามนะครับไอและจามก็คือคุณไอหรือคุณจามแรงเกินไปเนี่ยส่งผลให้เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาไอเวลาจามให้ท่านผู้ชมเอามือจับหน้าท้องไว้ นะครับแล้วค่อยไอค่อยจามแล้วเกร็งไว้ด้วยนะอันนี้จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับอ่าและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับสาเหตุที่หมอนรองกระดูกหลังทับเส้นเกิดขึ้นกับเราเพราะว่าสาเหตุเหล่านี้แหละครับอันนี้ท่านผู้ชมก็เข้าใจหมดแล้วเนาะคราวนี้ก็ไประมัดระวังตัวกันได้แล้วต่อไปคือการรักษาครับเมื่อเรารู้แล้วว่าหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นเนี่ยมันไหลออกไปทับเส้นเลือดเส้นประสาท มันจึงเกิดอาการคราวนี้เราจะทำยังไงให้มันหายเราก็ต้องเอามันกลับไปที่เดิมครับด้วยการอ้ากระดูกออกครับกึ๊บ พออ้าออกปุ๊บมันจะไหลกลับที่เดิมครับเพราะมันมีรากใยอยู่มันเป็นวุ้นครับเราอ้ากระดูกออกเมื่อไหร่มันจะย้อนกลับและนี่คือวิธีสอนในการทำให้กระดูกมันอ้าออกหรือจัดกระดูกให้ตรงนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับ อ้าขา สี่สิบห้า องศาไกลๆหน่อย สี่สิบห้า องศาอย่างนี้นะครับแล้วก็ใช้นิ้วมือครับชิดติดกันนะครับแล้วก็เลื่อนลงไปนะครับนี่ฮะใช้นิ้วมือนิ้วมือนะครับชิดติดกันนะครับแล้วก็เลื่อนลงไปนะครับพอเลื่อนลงไปปุ๊บสันแม่มือจะต้องอยู่ที่ขอบเกงในทั้งสองข้างนะครับ สันแม่มือนี่อยู่ที่ขอบเกงในทั้งสองข้างอย่าลืมนะครับนิ้วเข้าหากันนะครับอย่าเอาออกนะครับถ้าเอาออกมันจะลำบากเห็นไหมต้องเอาเข้านะครับพอมันเลื่อนลงไปเสร็จปุ๊บให้ท่านผู้ชมย่อเข่าครับแล้วดันตัวเองขึ้น เห็นไหมครับย่อเข่าดันตัวเองขึ้นแขนก็จะตรงแบบนี้ครับหลังก็จะแอนนะครับจากนั้นก็เข่าตรงแล้วก็ทิ่มหน้าลงไปอย่างนี้นะครับก้มอย่างนี้นะครับแล้วโยกสามสิบครั้งครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเวลาโยกเนี่ยให้ดันแขนไปด้านหลังด้วยนะครับพอเราก้มไปปุ๊บเราก็ดันแขนด้านหลังก้มไปก็ดันแขนด้านหลังเพื่อให้กระดูกสันหลังเรานั้นยืดออกจากกัน นะครับถ้ามันยืดออกจากกันเมื่อไหร่เนี่ยถ้าคุณทำสำเร็จนะมันจะมีเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนครับดังกรึบ ถ้ามันดังกรึบแสดงว่ากระดูกแยกออกจากกันแล้วครับกรึบ ต้องแยกส่วนที่เป็นด้วยนะครับหลายคนอาจจะดังแต่ไม่โดนส่วนที่เป็นมันก็ยากหน่อยเนาะถ้ามันดังส่วนที่เป็นกรึบมันจะไหลกลับครับหมอนรองกระดูกไหลกลับมันจะคลายเส้นเส้นประสาทแล้วก็จะหายเลยนะครับคราวนี้เวลาทำท่าผมมันมีอุปสรรค มันมีอุปสรรคครับหนึ่งเลยแขนจะไม่ตรง สองทำไม่ได้จะปวดทรมานมันจะมีอยู่สองสาเหตุนี้นะครับคราวนี้เราต้องฝึกครับทั้งหมดสามข้อท่านผู้ชมดูสามข้อนี้ให้ดีๆนะครับสามข้อนี้นะครับหนึ่งแขนต้องตรงเพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนตอนแรกๆจะทำแล้วแขนไม่ตรงแขนจะงออย่างนี้ มีรูลอดเข้าไปได้เห็นไหมแขนจะไม่แนบลำตัว ตรงนี้ยากครับผมก็เช่นกันผมก็เป็นเพราะฉะนั้นเวลาฝึกฝึกทั้งงองออย่างนี้แหละครับฝึกทั้งงองออย่างนี้แหละครับสามสิบครั้งเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนสี่เวลารอบละสามสิบครั้งเวลาฝึกให้เพ่งไว้ที่แขนนะครับ ให้นึกที่แขนว่าแขนฉันต้องตรงแขนฉันต้องตรงนะครับฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับประมาณสักสามสิบวันเดี๋ยวแขนจะตรงเองนะแรกๆจะงอครับแล้วก็ฝึกทั้งงองออย่างนี้แหละครับแล้วก็เพ่งไปที่แขนว่าแขนฉันต้องตรงแขนฉันต้องตรงแขนฉันต้องตรงพอครบหนึ่งเดือนเดี๋ยวแขนมันจะตรงแนบลำตัวเองครับหลังจะแอนอย่างนี้เลยนะครับข้อที่หนึ่งข้อที่สองอย่าเกร็งอย่ากั้นเวลาทำอย่าเกร็งนะครับอย่ากั้นนะครับเพราะถ้าเกิดท่านผู้ชมเกร็งหรือกั้นกระดูกจะไม่ลั่นเลยครับเหมือนนิ้วครับผมเกร็งไว้ผมดึงไม่ดังผมหักยังไงก็ไม่ดังเพราะผมเกร็งไว้ไงเกร็งเพราะอะไรเพราะมันเจ็บปวดเวลาเราทำท่านี้มันเกิดอาการเจ็บปวดปุ๊บมนุษย์เรามันจะเกร็งโดยอัตโนมัติเราต้องฝืนตรงนี้ครับอย่าเกร็งอย่ากั้นถ้าเราไม่เกร็งไม่กั้นดังไหมครับดังไหมครับดังเห็นไหมหลักการเดียวกันนะครับอย่าเกร็งอย่ากั้นนะครับข้อที่สองเนาะข้อสุดท้ายครับทำแรงๆข้อที่สาม ตรงนี้สำคัญต้องทำให้แรงที่สุดแต่ก่อนที่จะทำให้แรงๆนั้นต้องมั่นใจก่อนนะครับว่าข้อหนึ่งข้อสองผ่านแล้วก็คือแขนฉันตรงเรียบร้อยแล้วฉันไม่กั้นลมหายใจแล้ว ฝึกจนช่ำชองแล้วผ่านประมาณเดือนสองเดือนค่อยเพิ่มน้ำหนักทำแรงๆข้อที่สามเวลาทำแรงๆทำแบบนี้นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแบบนี้เลยนะให้มันแรงแบบนี้เลยนะครับถ้ามันแรงแบบนี้โอกาสที่เราจะไปงัดกระดูกออกมันก็สูงเนาะเพราะถ้าเราถ้าเรางัดกระดูกเบาๆอย่างนี้นะครับมันไม่ออกนะ มันต้องงัดแรงๆนะครับบึกมันถึงจะออกนะครับเพราะฉะนั้นต้องต้องใช้แรงให้เยอะนะครับ ถ้าท่านผู้ชมใช้แรงน้อยยังไงก็ไม่ออกนะครับต้องงัดแรงๆนะครับบึกมันถึงจะออกนะครับอ่าอันนี้ก็คือหลักการทั้งหมดสามข้อในการรักษานะครับคราวนี้หลักสำคัญก็คือแขนต้องตรงหลายๆคนแขนไม่ตรงไงพอแขนไม่ตรงปุ๊บมันจะมีอาการเจ็บปวดมากขึ้นเพราะอะไรเพราะเราก้มครับหมอบอกแล้วเป็นโรคนี้ห้ามก้ม ทีนี้เราก็ก้มไปพอก้มไปปุ๊บแขนมันก็งอพองอมันก็ไม่ดันครับมันก็เหมือนกับเราก้มเฉยๆมันทำให้เราเจ็บปวดมากขึ้นในช่วงแรกแต่ถ้าผู้ชมฝึกฝึกฝึกอดทนกับความเจ็บปวดไปเรื่อยๆนะครับเมื่อท่านผู้ชมแขนตรงเมื่อไหร่ มันจะเข้าสู่กระบวนการรักษาครับคราวนี้เวลาเราก้มไปแขนมันก็จะดันใช่ไหมครับ ก้มแขนก็ดัน ก้มแขนก็ดันเห็นไหมครับดันสะโพกออกดันกระดูกออกนี่แหละครับจะเข้าสู่กระบวนการรักษาในเดือนที่สองเพราะฉะนั้นช่วงเดือนแรกอาทิตย์แรกจะเจ็บปวดมากเพราะแขนไม่ตรงครับให้อดทนไว้นะครับทำไปเรื่อยเดี๋ยวแขนตรงเมื่อไหร่มันก็จะเข้าสู่กระบวนการรักษาคราวนี้ก็จะหายง่ายขึ้นอ่าเป็นกำลังใจกับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะที่ท้อแท้เนาะที่ทรมานนะครับที่แบบหดหู่วิตกจริตโหเป็นไรวะเนี่ยทำอะไรก็ไม่ได้ทำงานเหมือนเดิมก็ไม่ได้บางคนต้องออกจากงานเลยนะครับเพราะนั้นก็อดทนนะครับสู้ทำตามที่ผมสอนนะครับคุณต้องหายอย่างแน่นอนนะครับเอาละครับ เมื่อเรารู้วิธีรักษาแล้วนะครับเรารู้แล้วว่าเฮ้ยบางอย่างเราไม่ควรทำเรารู้หมดแล้ว สิ่งหนึ่งครับที่จะทำควบคู่กับการรักษานะครับก็คือการสวดมนต์ภาวนาครับ นั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนานะครับ จุดนี้นะครับมันจะช่วยทำให้จิตใจเราสงบ จิตใจเราเข้มแข็งแน่วแน่นะครับมีสมาธิในการทำมากขึ้นเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาอะไรก็ได้ครับให้เราเข้าสู่ธรรมะเยอะๆนะครับแล้วเราจะมีกำลังใจครับจิตใจเราจะดีขึ้นนะครับเราจะมีสมาธิในการรักษามากขึ้นตรงนี้ฝากไว้ด้วยนะครับนั่งสมาธิสวดมนต์แผ่เมตตาเยอะๆนะครับบทไหนก็ได้ครับนะทำทุกวันนะครับรับรองว่าดีขึ้นแน่นอนนะครับเอาละ หลายๆคนบอก <coughs> ดิฉันเนี่ยทำตามจ่ามาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ ไม่หายสักทีอะทำไงดีอะจ่าเราก็ต้องมาดูครับว่าที่เราไม่หายเพราะอะไรหนึ่งเราทำถูกหรือเปล่าสองถ้าเกิดเราทำถูกแล้วเนี่ยเรายังทำตัวเหมือนเดิมหรือเปล่าคือไปทำกิจกรรมที่มันเป็นมากขึ้นหรือเปล่า นะครับยืนนานนั่งนานยกของหนักบ่อยเรายังทำอยู่ไหมเนี่ยครับมันจะส่งผลให้เราเป็นมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำงานน้อยลงรักษามากขึ้นนะครับ ถ้าเราทำงานมากขึ้นรักษาน้อยมันก็หายยากแต่ถ้าเกิดเราทำงานมากขึ้นเราก็รักษามากขึ้นไปด้วยโอกาสมันก็หายนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องสู้ๆนะครับหลายคนบอกติดเตียงอ่ะลุกมาทำท่าจ่าไม่ได้ยืนไม่ได้เลยนอนติดเตียงแอ้งแม้งเลยทำไงดีอะ เราก็มีท่านอนทำครับให้ท่านผู้ชมทำท่านอนทำห้าท่านะครับทำประมาณสักสองสามเดือนนะครับถ้ามันลุกขึ้นมาได้เมื่อไหร่ก็รีบทำท่ายืน นะเพราะว่าจะมีผู้ป่วยติดเตียงเยอะผมก็ติดเตียงมาสี่เดือน นะครับหนักเลยติดเตียงสี่เดือนต้องทำท่านอนก่อนห้าท่าไปดูครับว่าท่านอนทำห้าท่าทำไงครับดูครับ <coughs> อ้าวมาท่านอนท่านผู้ชม เริ่มต้นด้วยท่านอนคว่ำ นะครับท่าที่หนึ่งเลย โอ้ยเนาะ นอนคว่ำไปครับแล้วก็เอาศอกขึ้นมาชันไว้อย่างนี้นะครับ ประมาณสามสิบวินาทีนะครับท่าแรกเนาะ นี่ท่าแรกนะครับ ท่าที่สองครับทรมานกว่าท่าแรกหน่อยนะ ให้ท่านผู้ชมครับเอามือนะวางไว้ที่ประมาณศีรษะ นะครับแล้วก็ดันตัวเองขึ้นให้สะดือเลยพื้นเล็กน้อยครับท่าที่สอง เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับปื๊ดนี่ครับ ให้สะดือเลยพื้นเล็กน้อยนะครับท่านี้ทรมานกว่าท่าเมื่อกี้สองเท่า สามสิบวินาทีครับอย่ากั้นลมหายใจนะครับ สามสิบวินาทีนะครับอ้าวพอครบก็พอครับโอ้โหเวลาทำทรมานนะคนที่เป็น เหงื่อนี่ไหลมาเม็ดบัลล่มเทิมเลยจะสั่นเลยนะอย่าเกร็งนะอย่าเกร็งอย่ากั้นลมนะครับแล้วก็พอครับสามสิบวิ ท่าที่สองนะครับอ่าสองท่าไปแล้ว ท่าที่สามครับท่านผู้ชมนอนหงายแล้วนอนหงายแล้วนะ ทำไมพื้นที่มันไม่อำนวยแล้วเกินเอา ฮึบนอนหงายอย่างนี้นะครับ จากนั้นท่านผู้ชมก็ เดี๋ยวมองไม่เห็นขา เจริญพร แบบนี้นะครับ อ่าโอเค โอเคโอเคท่าที่สามครับท่านผู้ชม นอนหงายครับนี่นะฮะ จากนั้นก็ชันเข่าขึ้นมาข้างหนึ่งนะครับ ชันเข่าขึ้นมาข้างหนึ่งเอาข้างนี้ไขว้ครับไขว้แบบข้างอย่างเงี้ยนะฮะ ข้างไหนไขว้พับเพียบลงไปครับ พับเพียบไป เพียบไปนะครับแล้วก็เขย่าครับ เขย่าข้างไหนที่เอาไปไขว้ก็เขย่าครับเขย่าให้เข่าไปติดพื้นให้ได้นะ สามสิบครั้งครับถ้าเกิดมันมีเสียงดังกรึบเมื่อไหร่มันจะโล่งนะครับ เขย่าไม่ไหวก็ใช้มือช่วยเขย่านะครับ ใช้มือช่วยเขย่านะครับ โอเค ต่อมาก็อีกข้างหนึ่งนะครับข้างนี้ชันใช่ไหมข้างนี้ก็ไขว้ไขว้ก็พับลงไปครับแล้วก็เขย่า สามสิบครั้ง ถ้าเขย่าไม่ไหวก็ใช้มือครับช่วยเขย่าช่วยกดนะครับ หรือถ้ามีญาติพี่น้องก็ช่วยกดอะไรนะเขย่าไปให้ได้สามสิบครั้งนะครับแรงๆนะให้เข่ามันติดพื้นให้ได้นะครับ ถ้าได้ยินเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนดังกรึบมันจะโล่งนะครับอ่านี่ก็คือท่าที่สามนะครับ ง่ายๆเนาะข้างละสามสิบครั้งเอาละต่อไป ท่าที่สี่นะครับให้ท่านผู้ชมนะครับไปนอนชิดเตียงถ้าเตียงไม่มีชิดเก้าอี้นะครับ ถ้าเก้าอี้ไม่มี หาใครสักคนก็ได้ครับนอนใกล้ๆชิดแล้วก็ เอาขาพาดไปครับพาดเตียงพาดเก้าอี้นะพาดไปนะ จากนั้นก็ใช้มือครับใช้นิ้วชิดติดกันหันเข้าหากันนะนิ้วหันเข้าหากันนะแล้วก็เอาไปทาบไว้ที่ขอบเกงในครับจากนั้นก็ดันไว้ครับ ดันค้างสามสิบวิ ถ้าใครดันค้างไม่ไหวก็ดันอย่างนี้ก็ได้ครับเป็นจังหวะแต่ดันค้างจะดีนะสามสิบวินาทีนะครับดันค้างไว้อย่ากั้นลมหายใจนะครับให้แขนมันตรงแนบลำตัวให้ได้นะครับดันค้างไว้มันจะยืดกระดูกสันหลังออกนะครับอ่าอย่างนี้ครับสามสิบวิก็พอครับท่าที่สี่ง่ายๆเลยเนาะท่าสุดท้ายครับมีแค่ห้าท่าท่านผู้ชม ท่าสุดท้ายนี่ท่านผู้ชมทำแบบนี้นะครับ ขึ้นไปนั่งบน ส้นตัวเองนี่นะครับแล้วก็ทำแบบเมื่อกี้ครับเอานิ้วชิดติดกันแบบนี้ เห็นไหมหันเข้าหากันนะครับแล้วไว้ที่ขอบเกงในเหมือนเดิมครับดันหน้าขาไว้นะครับจากนั้นก็ยกก้นให้พ้นส้นนะครับแล้วก็โยกลงไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ดันแขนลงไปด้วยนะครับเวลาโยกก็ดันลงไปครับ ทั้งหมดก็สามสิบครั้งนะครับ ดันลงไปนะครับโยกแล้วก็ดันลงไปนะครับสามสิบครั้งให้กระดูกสันหลังมันเคลื่อนให้ได้นะฮะให้มันดังกรึบให้ได้นะครับไม่ดังก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้ได้ทำนะฮะ สามสิบครั้งก็พอครับอ่าแล้วก็ครบท่านอนทำโอเคครับ อ่านั่นแหละครับนี่คือท่านอนทำห้าท่านะครับถ้าท่านผู้ชมทำครบแล้วเนี่ยมันจะดีขึ้นทันทีนะครับพยายามอดทนทำให้ได้นะครับสำหรับผู้ป่วยที่ติดเตียงแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดไม่ติดเตียงอ่ะแล้วทำตอนห้า ห้า ห้าท่านอนทำได้ไหม ได้ครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมยังไม่ติดเตียงนะท่านผู้ชมก็ทำท่านอนทำห้าท่าได้ครับและมันก็ทำง่ายกว่าด้วย แล้วมันก็ส่งผลให้ท่ายืนเรามีประสิทธิภาพมากขึ้น หลาย ๆ ท่านก็ทำท่านอนหายนะเพราะว่าเพราะว่าไม่ได้เป็นเยอะนะครับทำท่านอนห้าท่าเนี้ยภายในห้าท่าเนี้ยมันจะมีอยู่สักสองสามท่านะครับทำให้ท่านผู้ชมคลายล็อกได้ครับกรึบ หายเลยก็เยอะก็เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ ลองทำดูห้าท่านะครับอ่านี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ที่ผมนำมาสอนท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ ผมคาดหวังไว้ว่าท่านผู้ชมหลายท่านนะครับ จะต้องหายจะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอน ท้ายที่สุดนี้ท่านผู้ชมช่วยผมหน่อยนะครับ ช่วยผมแชร์หน่อยนะครับ เพื่อส่งคลิปนี้ตรงไปยังผู้ป่วยท่านใหม่ ที่เขาไม่รู้วิธีรักษาท่านผู้ชมช่วยผมแชร์หน่อยนะครับ ผมให้ท่านผู้ชมแล้วท่านผู้ชมให้ให้คนอื่นบ้างนะครับ ช่วยแชร์ไป ถ้าเขาได้รับรู้วิดีโอนี้เขาก็โชคดีนะท่านผู้ชมก็ได้บุญเพราะว่าเขาได้พบกับวิธีรักษาโดยที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาททำเองอยู่บ้านได้เลยนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับใครชอบรายการสามารถสนับสนุนรายการได้นะครับ ตามหมายเลขที่บัญชีนี้นะครับวิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะครับห้าบาทสิบบาทก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่กรุณานะครับสนับสนุนรายการให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปขอบคุณมากเลยนะครับอ่า ขอโชคดีนะครับขอให้ทุกคนนั้นพระคุ้มครองนะครับสวดมนต์เยอะๆนะครับแล้วก็ทำทุกวันนะครับท่านผู้ชมหายแน่นอนนะครับหายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมอยู่อุตรดิตถ์นะครับหลายๆคนถามอยู่ที่ไหนอยู่อุตรดิตถ์ครับวัดนี้ก็วัดหลวงพ่อเพชรกลางเมืองครับใครที่อยากจะมาหาผมที่อุตรดิตถ์ก็สามารถที่จะมาหาผมได้นะครับ แล้วก็โทรไถ่ถามกันก่อนนะครับโทรไถ่ถามก่อนเบอร์โทรทิ้งไว้ให้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สาม หนึ่ง แปด เจ็ด สอง หนึ่งนะครับแล้วก็โทรมาก่อนนะครับแล้วเจอกันพอเจอกันมันก็หายง่ายเนาะเพราะว่าถ้าเจอตัวเป็นๆเนี้ยมันแนะนำกันง่ายนะครับจะได้จัดท่าทางให้ถูกต้องวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ